สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำทอดปลาแซลมอนนะคะ ทอดปลาแซลมอน จะกินกับน้ำจิ้ม พริกขิงนะคะพริกขิงนะคะ กระเด็นกระดอนมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวนี้จะไม่ชอบเลยนะคะทอดปลาแล้วน้ำมันมันกระเด็นมากๆเลยนะคะ ตามพื้นตามอะไรก็จะมีแต่น้ำมันนะคะ ปลาแซลมอนเราจะไม่ทอดนานนะคะเพื่อนๆเป็นปลาที่สุกง่ายนะคะ แป๊บเดียว ข้างมันจะได้สุกนะคะ ก็จะให้เขานอนเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้สุกนะคะ จะได้สุกทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างๆนะคะเพื่อนๆ เปลี่ยนข้าง เราก็จะเปลี่ยนข้างนะคะ น้ำมันกระเด็นกระดอนมากเลย ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ทอดปลาแซลมอนจะเป็นปลาที่ว่าสุกง่ายมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ 4 ชิ้นนะจ๊ะ เลื่อนมาตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ปลาแซลมอนของเราก็เสร็จแล้วนะคะปลาแซลมอนทอดนะคะ หนังนี่จะกรอบมากเลยนะคะเพื่อนๆเยนนี่ชอบกินหนังนะคะหนังปลานะคะเพื่อนๆ ก็จะเอาเกล็ดมันออกเนาะเห็นไหมคะ หนังปลานะคะมันก็จะ มีความอร่อยนะคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะจ๊ะ ให้เพื่อนๆชมนะคะนี่คือปลาแซลมอนทอดนะคะ อันนี้ลืมเอาปลาให้เข้ามาให้ดูนะคะเดี๋ยวจะไปเอาปลามาโชว์ก่อนนะคะซื้อมา เพื่อนๆดูไปพลางๆนะคะชิมได้เลยค่ะ นะคะเจนนี่ก็จะซื้อปลานี้มานะคะเพื่อนๆ นะคะเห็นไหมคะ ปลาแซลมอนนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะก็จะไม่ให้ดูยี่ห้อเนาะว่ายี่ห้ออะไร เดี๋ยวโฆษณาให้เขาหรือเปล่านะจ๊ะ ไม่ได้โฆษณานะคะ ก็ซื้อมาสดแล้วก็เอาไปแช่ไว้ข้างนอกนะคะเพื่อนๆ เอาไปไว้ข้างนอกนะคะ ปลามันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เห็นไหมคะ เอาไปไว้ข้างนอกมันก็จะอันนั้นเลยนะคะเพื่อนๆมันก็จะ อะไรนะเขาเรียกว่าจะ แข็งเลยนะคะมาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ ก็ฝากคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ มาทานด้วยกันจ้านะคะ ทีนี้ก็จะอย่างนี้แหละค่ะ ก็อยากจะโชว์ความสวยความงามของปลานะคะ ปลาที่อร่อยอร่อยนะจ๊ะ มาทานด้วยกันค่ะพี่น้องค่ะนะคะ <laughs> ขอจบคลิปเพียงเท่านี้จ้า อุ้ย จะไม่ได้กินก็เพราะอันนี้แหละค่ะ <laughs> เพราะอยากโชว์นะคะ ความอยากโชว์ก็ทำให้เราจะไม่ได้กินข้าว มันคว่ำมันหกหมดนะคะเพื่อนๆ อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ความอร่อยนะ จ๊ะ ขอบคุณค่ะนะคะ